เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรค กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการรณรงค์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภาวะโรคอ้วนลงพุง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ณ ชุมชนดวงทอง โดยมีเป้าหมายที่สำคัญ คือการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน และลดปัญหาค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในระยะยาว และยังเป็นการให้ความรู้และทักษะการดูแลตนเอง และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โดยใช้หลัก สาม อ เป็นหลัก โดยกิจกรรมดังกล่าว ดอกเตอร์อาวุธเจริญนนทสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง ยังได้ออกเยี่ยมกลุ่มผู้สูงอายุ และผู้ป่วยในชุมชนดวงทอง เพื่อเป็นการให้กำลังใจ และยังได้มอบสิ่งของให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยในชุมชนอีกด้วย